ไม่ใช่ตัวนี้นะตัวนี้โด่งขึ้นมาแต่ตัวนี้ได้ได้ด้อยนึกออกไหมคะเพราะว่ากลุ่มเนี่ยมันจะต้องมีการโยงและมีการยึดยันกันอยู่ค่ะ
ครับถ้างั้นก็ขยับไปทางใต้เนาะทางนาแก้วหรือทางทางเราว่ามันมีจริงๆทางนี้ก็มีคำถามเยอะอยู่ นะครับลองลองลองแลกกันดูนะครับ
ครับ ที่จริงแล้วกลุ่มน้ำกับภัยพิบัติมีมีโจทย์ที่ต้องปรึกษาหารือกันสองเรื่องนะครับ ก็คือเรื่องที่เราจะไปทำเรื่องการฝึกอบรมการศึกษาระบบแล้วก็ ไปวางเรื่องการออกแบบเรื่องข้อมูลกับ การทำแบบจำลองไปด้วยกันนะครับ อันนั้นเราก็หารือสั้นๆแต่ว่าเราหารือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิบเอ็ดตัวชี้วัดเนี่ยนะครับ ก็มีความเห็นเป็นประเด็นอย่างนี้นะครับ อันแรกก็คือว่า ทางกำแพงเพชรบอกว่าอาจจะต้องระวังการเอาไปเปรียบเทียบกัน โดยเฉพาะต่างกลุ่มเนี่ยบริบทน่าจะต่างกันหมายถึงว่ากลุ่มอาหารปลอดภัยวิสาหกิจไม่น่าจะเปรียบเทียบกันได้กับกับทางน้ำและภัยพิบัติเพราะว่าบริบทต่างกัน ความร่วมมือร่วมไม้เนี่ยอาจจะตีความหมายต่างกันนะครับอันนี้ก็เลยว่าขอให้ระวังแม้แต่ในกลุ่มเดียวกันคนละจังหวัดนี่ก็เหมือนกันการเปรียบเทียบอาจจะต้องระวังอันนั้นคือกำแพงเพชรเสนอไว้นะครับ เออมันมีคำที่เป็นคำสำคัญหลายคำในนี้นะฮะก็เลยพยายามจะอธิบายกัน ทางนครยกมาว่าไอ้คานงัดไอ้กลยุทธ์คานงัดมันหมายถึงอะไรเพราะว่าหลายคำเราเขียนไปแล้วเราก็ว่าไป ตามเนื้อผ้ามันนะครับ กลยุทธ์คานงัดเป็นอันเดียวกันกับประเด็นร่วมหรือ common issue ไหมนะครับก็ถามกัน ก็นักแก้วอธิบายว่า กลยุทธ์คานงัดมันน่าจะหมายถึงว่าเวลาเรา โยนโบลิ่ง นะครับโดนลูกหนึ่งแล้วมันก็สไตร์เลยนะครับ แล้วแกก็พูดเหมือนทางใต้เรียกว่าสบ้าเนาะ ยิงสบ้าแล้วก็ ทีเดียวยี่สิบเอ็ดตัวมันมันมันหลาก นะมันหลากแต่ถ้าสมมุติว่าเราโยนแล้วงัด ดีดลูกสะบ้าไปแล้ว สามสี่ ทีเกินโจทย์ที่ให้ไว้เนี่ยมันเรียกว่าแฉแหม ฟาวหมดเลยคือกลยุทธ์ที่เตรียมไว้เนี่ยอยู่ในสต็อกเนี่ยทำแล้วทำอีกแล้วมันไปไม่ได้ ฟาวนะแฉแหม เขาบอกว่า ทีมที่จะทำเรื่องนี้นี่แฉแหมไม่ได้เลยนะแฉแหมไม่ได้นะครับ มีพื้นที่ลุ่มน้ำเนี่ยมันมีโครงการทับซ้อนกันบางทีสามโครงการห้าโครงการพื้นที่ที่เราทำเนี่ยนะครับมันเป็นเหมือนตาพายุอยู่ ไอการที่จะมาเรทคะแนนไปเองโดยฝ่ายเดียวเนี่ยลำบากเพราะนั้นตัวนี้นครก็ระวังเพราะว่าที่ลุ่มน้ำคลองท่าดีเนี่ยอย่างน้อยที่นับจำนวนได้เนี่ยก็สาม ที่เห็นนะฮะไปแอบทำอีกไม่รู้เท่าไหร่นะโครงการในลุ่มน้ำคลองท่าดีก็ต้องระวัง นะในเรื่องน้ำกับเรื่องภัยพิบัติเราบอกว่าไอ้ตอนที่เขียนโจทย์ไปให้สกวเนี่ยเราคิดกลยุทธ์ไปแบบหนึ่งแต่มองเหมือนกับว่างานที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ตรงนะ สิ่งที่กำลังจะเกิดนี่คือเราไม่รู้หมดเมื่อตอนเริ่มต้นนะครับซึ่งอันนี้ก็ตรงกันกับทางวิชาการว่าการวางแผนการจัดการเรื่องน้ำภัยพิบัติเนี่ยมันมีเรื่องที่เรียกว่า adaptive management นะครับ ก็พวกเราแปลกันว่าทำไปปรับไปทำไปปรับไปทำไปปรับไปแต่ไม่ใช่ทำแบบสเปะสปะแบบไม่มีเป้าหมายนะ มีแต่ว่าถ้ามันไม่ตรงต้องอธิบายได้ นะครับอันนั้นก็เปิดเป็นช่องว่างเอาไว้นะครับ ข้อเสนอในทางปฏิบัติสำหรับทีมนี้ก็คือว่าจะลงไปกลับคือรับในทางหลักการนะครับลงไปปรับก็คือว่า เอ่อสิบเอ็ดตัวชี้วัดเนี่ยมันชี้ไปทางไหนบ้างเนี่ยก็จะไปเอาสถานการณ์ตัวจริง มาบันทึกไว้มันอาจจะไม่ตรงในระดับห้าคะแนนที่ที่เขียนไว้ในเอกสาร เราก็จะบันทึกไว้เสร็จแล้วพยายามที่จะวัดหาเข้ามาไอ้ตัวที่ทางทีมกลางกำหนด นะครับวัดเข้ามาหาแนวโน้มของมันนะครับ โดยทั้งหมดเนี้ยต้องไปเอาเอกสารที่หนึ่ง ก็คือแบบที่ขึงเรื่องแผนผังผลลัพธ์ทั้งหมดเลยมามาใช้ บวกกับแบบสอบทานที่สอง ว่าเราไปสัญญาเรื่องผลผลิตกี่ตัวที่จะส่งมอบให้สกวแล้วก็มีภาคีหลักภาคีร่วมมืออย่างไรบ้างเนี่ยก็เอาเนี่ยมาดูด้วยแล้วก็ให้มันวิ่งไปวิ่งมาระหว่างสามเครื่องมือนี้ด้วยกันอันนั้นคือข้อเสนอที่ที่เอาไปทำในทางปฏิบัติ เราก็กำหนดกันว่า สิบเจ็ด สิบแปด กรกฎาคมนี้ ทำเรื่องนี้กันแล้วก็จะฝึกอบรมเรื่องการ ทำความเข้าใจระบบ นะข้อมูล นะครับเป็นการ ศึกษาเรื่องระบบเพื่อที่จะเอาไปสร้างประเด็นการเก็บข้อมูลแล้วก็ไปออกแบบเครื่องมือแล้วก็ไปทำแบบจำลอง สิบเจ็ด สิบแปด กรกฎาคมนี้ไปทำมีความเห็นที่น่าสนใจก็คือว่างานตัวนี้น่าจะไปทำคล้ายๆที่ทางนครปฐมเสนอ ก็คือว่าไปทำตอนที่จะต้องเขียนรายงาน หกเดือนครั้งแรกเนี่ยนะครับ ทำตัวนี้เข้าใจแล้วสามารถใช้ได้เองแล้วก็ทำกันในพื้นที่ในระหว่างนั้นนะครับนี่เป็น ข้อเสนอของทางกลุ่มน้ำภัยพิบัติท่านแก้วจะช่วยอธิบายแฉแหม
ครับก็ คือในส่วนของ การจัดการน้ำทางทางภาคใต้ร่วมกับกำแพงเพชรเนี่ย คือเราเอา สิ่งที่เราทำมาในอดีตเนี่ย มา วิเคราะห์กันนิดหน่อย เพราะเราทำงานอะไรที่ที่ผ่านมาเนี่ยเราทำแบบหยาบ เราทำกระบวนการเรียนรู้เราคิดว่างานวิจัย เลยมันไปมันไม่ไปไปตอบโจทย์วิจัยอย่างแท้จริง ทีนี้ในเรื่องนี้เนี่ยเราก็คุยกันว่าถ้าจะทำเรื่องนี้เนี่ยเรากำลังมาวางจังหวะก้าวและวางเงื่อนไขร่วมกันคำว่าจังหวะก้าวนี่เงื่อนไขเนี่ยไม่ใช่เงื่อนไขแค่จังหวัดตัวเองนะเงื่อนไขในกลุ่มนี้และจังหวะก้าวนี้จะก้าวไปอย่างไรเพื่อให้เกิดทิศทางที่ถูกต้องมากขึ้น โดยใช้วิธีการที่อาจารย์แมนเสนอไป ที่เสนอไปเนี่ยไม่ได้ความคิดของอาจารย์แมนแต่เป็นความคิดของพวกเราอาจารย์เป็นคนประมวลผลที่จะเสนอพวกเราไปนะครับ จังหวะก้าวอย่างนี้เนี่ยมันจะเดินไปสู่เป้าที่ชัดที่ชัดเจนขึ้น โดยเพราะเราทำงานอย่างนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับกับกลุ่มกลุ่มกลุ่มน้อยมันเกี่ยวข้องกับกลุ่มผู้ได้เสีย ระหว่างทางเนี่ยเราต้องเก็บเกี่ยวความรู้เก็บเกี่ยวงานวิจัยเนี่ยไปสู่ธงให้ได้ นะครับเพราะงานเรื่องทรัพยากรเรื่องเรื่องภัยธรรมชาติเนี่ยมันมีตัวแปรเยอะ เราไม่สามารถที่จะ control มันได้ว่าฝนตกแค่สามหา แล้งแค่สองเดือน มันก็ต้องเอาตามวิถีของมันเนี่ยมีความยืดหยุ่นสูงมากคำว่าแฉแหมเนี่ย คือถ้าเราทำแล้วเนี่ยมันไม่ไปมันไม่ไปถึงจุดเป้าหมายที่เราวางไว้เนี่ย ถือว่าสิ่งที่เราเดินมาทั้งหมดเนี่ย ถ้าภาษาปากใต้เนี่ยถ้าภาษาที่ที่ใช้กันมากก็บอกว่าเป็นโมฆียะทางทางการพัฒนาเลย เพราะมันใช้ผลไม่ได้เลย แม้แต่คนทำเนี่ยได้เรียนรู้แค่ประสบการณ์เล็กๆเล็กน้อยนะครับ ก็เหมือนกับยิงสะบ้าเนี่ยเป้ามันบอกว่าถ้ายี่สิบเอ็ดลูกเนี่ยถือว่า เราเข้าโกนะ แต่ถ้าว่าแฉแหมเกินหรือไม่ถึงเนี่ยยิงกี่ครั้งก็ไม่ถึงเนี่ยก็ต้องมาทบทวนว่าหนึ่ง เราเนี่ยปั่นเกลียวมากเกินไปไหม สองอ่อนเกินไปไหม สามสะบ้าเนี่ย มันปักแล้วเนี่ยมันไม่เป็นสะบ้ายืนไหมคือมันต้องวิเคราะห์บท คือถ้าเราเอาเรื่องนี้มามาวิเคราะห์มาจับเนี่ยมันจะเกิดว่าคำว่าแฉแหมเนี่ยมันไม่ส่งผลที่เราวางไว้ตามเป้าประสงค์ครับเขาก็เพิ่มเติมแค่นี้ครับ
ขอบคุณนะ สัญญากันไว้อยู่ว่างั้นแต่ว่า ต้องพยายามเตือนกันเรื่อยๆขอบคุณฮะ ครับ
เอ่อ ต่อประเด็นเรื่องเรื่องเรื่องไตรสิกขาเรื่องตารางไอ้เนี่ยเรามีมีอะไรจะมีใครจะเพิ่มเติมที่คิดว่าเฮ้ยผมยังมีอะไรคาอยู่นะยังคาใจอยู่มีไหมครับ นอกจากนาแก้วนาแก้วแฉแหมไปละไม่ใช่ยังไม่ได้แฉแหม นาแก้วอธิบายให้ฟังว่าแฉแหมคืออะไรนะครับคือคือจริง กลัวลูกสะบ้าเหมือนกัน <coughs> คือคือทาง ทางเราเองมองกันว่ามันไม่ใช่เรื่องแฉแหมแต่เป็นเรื่องการใส่ยาผิด ใช่ไหมฮะ คือใส่ยาเข้าไปใส่กิจกรรมเข้าไปแต่ว่าผลมันไม่เกิดอ่ะมันเสียมันเสียแรงเปล่ามันเปลืองเปล่าเขาต้องมากลับมาวิเคราะห์กันว่า ต้องใส่อะไรต้องปรับยาไหมหรือว่าวิเคราะห์ผิดวินิจฉัยโรคผิดอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ มีประเด็นเพิ่มเติมไหมครับก่อนที่เราจะทานข้าวกันหมดยัง ยังเลยเหรอฉะนั้นคงไม่ได้ทานนั่นหรอฝั่งนี้ โอเคครับเชิญครับ
ครับ ก็เพิ่มเติมส่วนเดียวนะครับไอ้ไม่ได้เพิ่มเติมหรอกคือปรึกษาหารือกับทีมกลางนะครับ ไอ้ในส่วนของข้อมูลหลักฐานเนี่ย มันน่าจะประกอบด้วยอะไรยังไงบ้างอยากอยากให้ทีมกลางช่วยระบุไปนะครับอะไรที่มันสามารถเป็นในในส่วนของข้อมูลหลักฐานเช่นรูปถ่ายหรืออะไรยังไงเพราะจะได้
ครับ จะได้เป็นแนวเดียวกันเนาะ
ตีความคล้ายๆกัน ครับครับก็ก็เพิ่มเติมในส่วนนี้ครับ
ครับก็ก็เป็นคำถามคล้ายๆกับทางชัยภูมิถามนั่นแหละ ว่าเฮ้ยถ้าเผื่อผมก็มีเหมือนท่านทำไมผมได้คะแนนน้อยกว่านั่นแหละต้องดูกันยังไงเกณฑ์เกณฑ์การเลือกซึ่งซึ่งอย่างที่เรียนนะครับว่ากลับไปเนี่ยก็คงต้องไปตีไปแตกให้มันชัดขึ้นว่าไอ้ห้าเนี่ยอย่างที่ที่นครปฐมบอกว่ามันจะต้องเพิ่มความเข้มสักตัวนะบางตัวมันขี่กันอยู่จะแยกยังไงแล้วก็หลักฐานที่ที่ควรจะดู มีอะไรบ้างถ้าเผื่อเต็มห้ามันต้องประกอบด้วยอะไรบ้างเป็นอย่างน้อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะได้จะได้แลกกันนะแล้วก็ คือพอพอมาแชร์หลักฐานเนี่ยมันจะมันจะมันจะสามารถที่จะเติมได้ว่าดูของเพื่อนได้ว่าจะต้องจะต้องไปยังไงมันจะได้บอกกิจกรรมการเคลื่อนทิศทาง
ที่จริงในเบื้องต้นถ้าจะบอกได้ในเชิงหลักฐานนะคะก็คือถ้าหากบอกว่า ภาคีความร่วมมือเนี่ยมีความแน่นได้สี่คะแนนเนี่ยอาจจะให้เห็นระบบการประชุมมีรายงานการประชุมทุกเดือนไม่ต้องส่งมาทุกเดือนแต่ให้เห็นว่ามีวงรอบการประชุมร่วมแล้วก็มีภาคีที่เข้าร่วมประชุมหรือว่าบอกว่ามีเรื่องการบูรณาการที่ชัดเจนเนี่ยนะคะก็อาจจะมีคำสั่งแต่งตั้งอย่างเป็นทางการของผู้ว่ามีทางทีมที่เข้ามาร่วมเป็นทีมภาคีเลขาอย่างนี้ค่ะก็ต้องมีเอกสารยืนยันหรือหรือเวลาบางนั้นอาจจะเป็นภาพถ่ายอย่างที่บอกมาก็ได้นะคะหรือว่าการทำข้อมูลเนี่ยอย่างนครราชสีมาเขาก็จะเห็นหมดเขามีระบบ จี ไอ เอส ที่พัฒนามาจากฐานแผนที่ทำมือแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้มีการประชุมแล้วก็สังเคราะห์ให้พื้นที่ได้ใช้ประโยชน์ในการวิเคราะห์ร่วมกันอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ไม่ทราบมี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 คนไหนอยากแลกเปลี่ยนให้เป็นไอ รายละเอียดไว้บันทึกไว้ก่อนไหมครับเพราะว่าจริงๆเรื่องที่พี่โซ่เสนอเมื่อกี้เนี่ยเราบันทึกไว้แล้วล่ะแล้วเดี๋ยวยังไงทีมกลางคงต้องส่งเอกสารกลับพร้อมกับจริงๆเขาอยากจะได้เป็นหน้าตา format แบบติ๊กถูกได้เลยพี่ คือเหมือนมีรายละเอียดของช่องแล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กเลย มี ครับอาจารย์ ได้ครับ งั้นเดี๋ยวปรับปรับปรับ format ไอ้ปรับรูปแบบของตัวแบบฟอร์มให้เป็นภาษาไทยนะครับ ท่านอื่นนะครับ มีไหมครับ ถ้าไม่มีเดี๋ยวคือเนื่องจากห้องนี้เนี่ยเดี๋ยวจะต้องปรับไอตัวการวางที่นั่งนิดนึงนะครับทีนี้เดี๋ยวจะมาเราจะดูไอตัว PowerPoint ในช่วงของตอนนำเสนอบ่ายเนี้ยอย่างเร็วๆนะครับคงไม่ได้ลงรายละเอียดเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะพูดกันสองรอบ นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดูแล้วก็ ให้ให้แต่ละจังหวัดลองลองคุยคุยแบบสรุปนะครับคงไม่ได้ถึงขนาดไล่ทุกทั้งหมด ครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายนะครับยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูรายละเอียดของ PowerPoint ก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดู คล้ายๆทำความเข้าใจเรื่องกระบวนการกันอีกทีนึงเพื่อกระชับเวลาให้ชัดเจนเนาะ ตามลำดับนี้จะเป็นกลุ่มน้ำนะครับกลุ่มน้ำจะเป็นกลุ่มนำเสนอก่อนเพราะฉะนั้น ในส่วนของน้ำนี่คือนครนะครับ
ครับ เอ่อทางทางกลุ่มน้ำของนครเนี่ยเราจะต้องการให้เห็น ให้เห็นบทเรียนก่อน ว่าเรื่องที่เราหยิบขึ้นมาเพื่อเพื่อเพื่อมาทำต่อนี่คืออะไร ก็หยิบบทเรียนของบางจากมานะครับหยิบบทเรียนตั้งแต่กระบวนการที่เราได้เครื่องมือได้วิธีการอะไรต่างๆมาใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเสนอบทเรียนของบางจากก่อน นะครับ พอเสนอบทเรียนของบางจากช่วยช่วยไล่ด้วย มากดเลย พอเสนอบทเรียนของบางจากปั๊บ หมายถึงว่าตั้งแต่กระบวนการทำแผนที่กระบวนการมีส่วนร่วมกระบวนการได้มากระบวนการทำแผนที่ทำมือจนไปถึงการนำไปสู่วิธีการและก็ปฏิบัติการ หลังจากนั้นเราก็นำสิ่งเหล่านี้ไปต่อที่คลองท่าดี นะครับ จากหนึ่งหนึ่งตำบลเนี่ยก็ไปต่อที่คลองท่าดีนะครับไปต่อที่คลองท่าดี ข้ามไปเลยครับ ค่อยอธิบายรายละเอียดอันนี้นี่เป็นเป็นเนื้อในของของกระบวนการที่เราทำมานะครับอันนี้สู่กระบวนการปฏิบัติการไล่ไปเลยครับอ่าไปสู่ที่กระบวนการของคลองท่าดีเอาภาพรวมทั้งหมดเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยแทนที่ทำหนึ่งหมู่บ้านเนี่ยไปทำเอ้ยหนึ่งตำบลเนี่ยไปทำหนึ่งลุ่มน้ำ นะครับ แนวแนวอย่างนั้นครับครับนครศรีธรรมราช
บางจากประสบความสำเร็จแล้วก็เอาสรุปผลจากบางจากไปขยายผลในลุ่มน้ำคลองท่าดีใช่ไหมคะ
กลุ่มน้ำกลุ่มที่สองนะครับเป็นจังหวัดที่สองคือกำแพงเพชรครับ
ครับก็ของกำแพงเพชรก็จะเสนอในมุมของการเชื่อมโยงการแก้ไขปัญหาเรื่องการจัดการน้ำทั้งสามสิบห้าอบทร่วมกันนะครับก็เห็นทั้งลักษณะกายภาพนะครับว่าเราเราคิดเห็นยังไงทำไมถึง มีที่มาที่ไปของการจัดการน้ำร่วมกันนะครับแล้วก็เชื่อมกับหน่วยงานภาคีในจังหวัดยังไงเชื่อมกับ นายกอบตทั้งสามสิบห้าพื้นที่ยังไงแล้วก็มีแนวทางที่จะเดินไปยังไงว่า ปัญหาน้ำไม่ใช่ปัญหาที่จะแก้ได้ตำบลใดตำบลหนึ่งต้องแก้ด้วยกันทั้งระบบก็เลย ก็จะเสนอแบบให้เห็นภาพเชื่อมโยงนะครับว่าเราไปทำยังไง